นี่คือ ทางอันออกไปข้างนอกนะแต่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราไปอีกอย่างนะ ไป สุดยอด ส่งจนขาดนะ โอ้
มาเลย
สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็เฮาได้กลับมาในถ้ำบ้านเก่าเลยนะ คือจากคลิปที่แล้วนะ ที่เฮา เข้าไปแล้วมันมืดนะ คือมื้อนี้เฮาก็ได้ไปเตรียมอุปกรณ์มานะ ก็คือไฟแสงตะเวนนะ เดี๋ยวสิได้เอาลงไปส่องให้ทุกคนได้รับชมภาพข้างในกันนะ ไปทุกคนไปเบิ่ง
หวานเมฆหน่อย
กันเนี่ย นี่คือทางลงนะแต่ก็สีแคบหน่อยๆนึง แต่ว่าพอเข้าข้างในก็ อันนั้นอยู่นะ นี่ก็ต้องใส่หัวโคมนะยังลงไป คือในนี้นะเพิ่นห้องทำยื่นนะทุกคน
เอาเลยบอย
นี่ก็เฮาได้เข้ามาหอนในแล้วนะทุกคน
คิดเลยคิด
นี่ก็มีพวก สายน้ำมันยังนะ คือน้ำมันก็ไหลจอกๆอยู่
มีคนดังเพราะนี้
เห็น
เห็นเอาเขตนะ
เห็นบ่ปิงนะส่องดู
เออ โอ้ย น่าอะไรนี่
เห็นปะ
ตุ๊กแก นี่เด้นี่เด้นี่เด้ นี่เด้นี่เด้
โอ้
เฮ้ย จ้ะ
นี่ก็ เขากำลังตีบิงนะ นี่มันเป็นช่องเข้าไปข้างในพุ่นนะแต่ว่า
น่าเคนนะ
เดี๋ยวบางทีได้สิได้เลาะลงไปให้ทุกคนได้รับชมกัน ข้างใน
น่ะบินกันนะ
เจอนี่
น่ะโอ้โหย้อนอยู่เนาะ
เจอ
น่ะเพิ่มกันอะไรอยู่
จุ๊บเอาเลย
นี่ก็เป็นทางที่เขาลงมานะ
ยอดตี
นะฮะสิเป็นแดดส่องหน่อยหนึ่ง
อยากนอนนี่
คือทางที่เขาลงมา
น่ะมันคงย้อน
เชื่อ อยู่ของตรงก่อน
นี่ก็เป็นเข้าไปอีกข้างในพุ่นนะแต่ถ้าเฮาเข้าไปทางนั้น เฮาสิได้ข้านเข้าไป
นี่เด้เข้ามานั่นเด็
ไปนี่มาตึกบ่อยคนละติ เออกองแหละ
ฮันเด็
ทางหลังก็กิน
เสียงบิงบินอยู่นะ
เอาละครับทางนี้ละ
คือเข้ามาข้างในนี่ก็ ลายแยกนะทุกคน มันจะเป็นแยกลงไปหลุมนะอีกคือยาวลงไปตาม สายน้ำนะ
ก็ไปห้ามทำถูกนะ
คือน้ำนะมันสิได้เป็นสายไปเลย
ไปเอาคน
ไป เดี๋ยวจังได้ฮะสิได้ พาทุกคนเลาะเข้าไปอีกนะ
ไป เฮ้ย เป็นมาวิ่งไปให้นะ เอาเลยไปเป็นลัดอยู่ เอาเลย ลัดอยู่
โอ้นี่ครับ ทำนี่มันยาวลงไปหลุมนะทุกคน
เห็นบ่วิ่งกัน อันเด็ เอากูละนี่เด้นี่เด้ นี่กูละ เคเคเค ยามันกิน เดี๋ยว
แต่ไปจันเขียด
อยู่นี่ ลายด้วยเห็นเยอะ เนาะ เห็นไหมเลย
หมอน่ะหายไปใช่เลย
เอากู
โอ้ คือมีคนหนึ่งนำหนาไปก่อนแล้วนะทุกคน บาด้าแหละตอนนำไปทางหนาเลย
มาด้าคนหล่อ
บาด้าคนรอนำไปก่อนแล้ว
เห็นไหมเลย
คือเขามานี่แห้งหน่อยนะทางนี่
บ้านคือไปไล่กระเทือนกันแล้ว
ถึงเฉยละ
ฉันรู้จริง
ขึ้นมาหน่อย
คือเขียดอันนี้นะเข้าห้องเขียดมะนาววะ
เขียดเขียดไปเลย ไปกินเอาเฮ้ย
อืม
เขียดเหลือเขียดดำๆนะ
นี่นะ
เขียดตะโอด
เขียดตะโอดเพิ่นว่านะ มีลายนะทุกคนที่เขียนวัน
เขาไปจะจับ
นี่นะ
มันดินน้ำด้วยกัน
ไม่ว่ะ
จับเบิ่งดูนะ
อึ๊บเขียด ลายได้
ตัวถึง
เขียดดำๆได้นะปุ๊บ
เออเอามามา
ตัวใหญ่นะ
อันเด่นตัวนี้
ตัวใหญ่นะตัวเขียดตะโอด
อืมในหน้าทุกคนเขียนนะ อืมแบบนี้
เขียดน้อยอันนี้ ไม่ได้วิ่งยึดตัว ไม่น่าชักลายเลยล่ะ
รัดน้ำเลย
อ่ะ
คือปองทางในนี่แห้งเขาแห้งหน่อยนะ อยู่ทางในนี่ คือไปเขาต้องได้หลอดไปเลยทุกคน
เห็นปะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เอายังปลุกเลย
ปอต่อ แล้วอะไร แห่งเงียบ ตีด้วยมัน
เนี่ยแหละ
เรียบร้อย ตกแล้วบ่เสียงน้ำปลุกเลย
พุ เห็นไหม
โอ้นี่นะทุกคนลงเลย นี่นี่
โอ้ยกลับคืนเนี่ย ได้ปะ
ซ้ำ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 เพิ่น ซ้ำเพิ่นได้ไหม บ่ทันแล้วไป ไปแล้วไปแล้วจับบ่ได้ซ้ำ
โอ้ยที่โผล่เลย แล้วปิงยังมีลายอยู่อีก
อืม
เห็นนะมันผลเล็บทาย กระเท้ากระเท้าอยู่กันเลย
ใช่เห็นบ่
เห็นล่ะ
มันหอยบ่
เออ
บ่บ่
อ่ะ
นะ ได้เลย โปะ สองตัวนะ
น้ำไว้
นี่นะย้อนอยู่ ย้อนหัวอยู่
ทิมมันนี่เลยมองแล้วมันเนี่ย
เอาไอ้คิงคิง
นี่ก็คือ เฮามาแล้ว เฮาเข้าไปข้างใน ยากนะทุกคนเพราะว่าทางมัน แคบแคบ
เห็นนั้นเลย
เพราะเฮาเขาไปลงไปทางหลุมนะ ก็เลยว่าเปลี่ยนแผนกันมา
เอาได้
หาบิ่งเลย
ตัดกันมองอยู่
หาบิ่งก็เลยเอามองในน้ำมากลางเอามันนี่ฮะ
ได้แล้วดิ
ก็ค่อยดึงมองมาเลย
เอามาเถอะ
มันหักนะมอง ไปไหน ดึงเดี๋ยวมัน ฟ้ากระจับอยู่นี่เลย
เออมันดึงกิ้งๆนั้นแบบ
ดึงเองเลยอืมฟ้ากระจับอยู่นี่เลย น่ะไปจับไปแจพุ่นเลย เออ เออ
มาจับนี่นี่มันยับมันมัน
โอเคเออน่ะมาจันจับอยู่นี่เลยดีที่ชุดน่ะ ฟ้ากะเอ็ดเก่งๆนั่นก็เลย
โบแต่
มันนี่มั่นใจแล้วแหละบิง
นี่ก็กลางเรียบร้อยแล้วนะมีแต่
สำเร็จเสร็จสิ้น
รอไหลมันไหลมันแหละให้มันเข้ามา
ไม่ยาวๆมันเลย
หรือว่ามันสิออกไปข้างนอกนะ
เอาเอา
นี่ก็บิ่งถึงม่องเลยนะ
บิงจัน บิงใหญ่ที่ชุด
กล้องติ
คนก็ถึงม่อง
เอ้ย อืมมึงกล้าคบกูเลยเหรอ งั้นมึง หัวแตกซะ
เฮ้ยมันห้านะ
เอามันเป็น เอาเฮ้ย
ได้
นี่ก็ม่องที่เขากางไว้นะ นี่ก็คือมีน้ำซึมอยู่ตลอดทุกคน
เดี๋ยวบิง เบิ้งเสียงมันเสียงรู้มั้ง น่ะวิ่งเหรอ เออเสียมา
เอาไปเช็คเงินมันอยู่
นี่คือทางไปนะทุกคนโอ้สุดยอดเลย <laughs> ต้องได้ข้านไปนะ ปาด โอ้ทุกคน ถือว่า <laughs> ถือว่าสุดยอดเลยนะทางมาเนี่ยได้ข้านไป โอ้สุด โอ้ สุดยอดเลยทุกคน พอทางมาเนี่ย ข้านมาเนี่ย <laughs> หากระไดครึ่งหากระไดครึ่งหนึ่งนะ โอ้ตายตาย ว้าวทุกคน ตั้งแต่ปะตั้งแต่ไปอันนี้มานะบ่เคย อันนั้นซ้ำนี่เลย ปาโถ สุดยอดสุดยอด โยอันยังอันนี้
เอามาจะจะ อย่าร้ายนะอีกา
โอ้โห
นี่หลุนกา
ตายตาย โอ้ทุกคน เพื่อสิเขามาหอดนะ โอ้โถ
ลากอีนี้เด้อ
งั้น
โอ้ยสักคน
น่าไอ้แล้วบอกวิ่งนะน่าเด็บอยู่นะเอาหน่อย
เอาเรื่อยๆมา
ดีเลย โดด
อืม
ทำเม็บอยู่ที่ทำเม็บอีก
อืม คือพอเขามานี่นะ ทางในนี่เป็นห้องทำแมบนะทุกคน
กัน
นี่เด้ได้แล้วเด้เอามาจัด นี่ ตัวนึงนี่ เห็นนี่
จริงไม่ต่อยหน่อย
โซ่แน่ โซ่วิ่งแน่
อืมชูบิง
ใช่โชว์บิ่งมึงดูเยี่ยมมึงดูสินะ
ชูบิง
เยี่ยมมึงดูนี่ อ่าทุ
เอามามันก็นี่จะ
นี่คือทางนะผู้
ตัวเรื่อง
คือเหย้าเข้าไปข้างในอีกนะทุกคน
เอามาถ่ายไหม
ฮะ อ่ะอ่ะตรงนี่
มันมีอุปสรรคต้องฝ่าฟัน
โอ้นี่คือมาอีกช่องหนึ่งนะ แต่ละช่องนี่มี ทางแยกไปเรื่อยๆนะทุกคน
เอานะแม่
โอ้
เอามาเอามา เรียบร้อย
ไปละ
นี่คือพ่ออันนั้นเป็นช่องมาสอดกัน แต่ทางนี้ก็ไปอีกนะ เยี่ยเยี่ยมมึงดูนี่ เยี่ยมไปพี่ดู นี่คือเป็นช่องทางไปอีกนะทุกคน ยาวไปอีกนะ เฮ้ย
ได้ดิ
เอาแล้ว มีพุ่งมีแม่นบ่
คือเอาโคมมันมาเฮาก็บ่สามารถเอามาได้นะ คือขั้นเข้ามานะล้มแต่กระโต ทางเขานะ <laughs> ล้มแต่กระโตเฮาเลย แต่ว่าพ่อเข้ามาข้างในก็ใหญ่นะ
โมชิติไก
ไปพูดละ
อ่ะ นี่ก็เดี๋ยว ไพ่ก็บ่ค่อยแจ้งมาได้นะทุกคน มันบ่คืออันไพ่แสงตะเวนนะแต่ว่ามันเข้ามาบ่ได้นะ โอ้
อะไรบิงก็ ได้ได้ เห็นปะ
นักบินอยู่
ทำแมบกับแมบส้มสื่อเลยนะทุกคน คือมาเนี่ยเขาได้ข้านเข้ามาเลยนะ
น่ะเออน่ะมีหูอีพี่น่ะเออ
คือมีทางไปผู้
โอ้ยห้ามไม่โทษเลยอ่ะ
ทางแยกไปผู้นะ
มาได้เลยไหมนะ
เฮามีได้อย่างนั้นน่ะ
ได้ มองมัน
บ่ละ
แต่ว่ามันต้องได้ข้านเข้าไปอีกนะ
น่ะ กว้างนึง
มันนี่มีพุงได้
นี่เลยเนาะ
นี่คือ ทางอันออกไปข้างนอกนะแต่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราไปอีกอย่างนะ ไป นี่ข้านไปนะทุกคน คือ ประเภทแบบว่าพึกทหารเลยนะ <laughs> โอ้ คือสุดยอดนะ ทางมานี่ ไฟที่ว่าผจญภัยก็ถามมาเจอนั่นนี่ถือว่าอยู่เลยนะโอ้ยอมรับเลย โอ้นี่ก็สุดยอดเลยนะทางนี้ โอ้โห เพื่อชีวิตทุกคนเอ้ย
ยังไม่ง่วงนะ
นี่นะสภาพที่เฮามากก็คือแนวนี้เลย พอเข้าไปข้างในมันใหญ่เลยอยู่นะ แต่ว่าทางเขานี่
ไม่ใช่จริง
สุดยอด ส่งจนขาดนะ โอ้
ใช่มีวิ่งแบบ
อะ
ใช่ของตัว
เมื่อนี้นะคือว่า โอ้สุดยอดสมใจอยากสมใจอยากมาทุกคน คือมามันนี่ก็เต็มที่
ปิดไฟแล้วไป
เอ้า เดี๋ยวอะไรก็เดี๋ยวเฮาไปลงอีกทางหน้านะ ไป โอ้ นี่ก็ โอ้ทำใหญ่อยู่นะทุกคน
ทางนั้นดิ
โอ้เขียนได้ เขียนเขียน นี่ก็คือเขาเขาไปก่อนแล้วนะเห็นไผ่ลิบลีลิบลีอยู่ทางในอยู่นะ โอ้เขาหลอดไปบ่นะ ดา
ไปอยู่ทางพี่ไม่ดี
ฮะ
แต่ว่าไปนี่เลย อยู่ทางพี่นี่
โอ้เข้าไปอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน ไปไป
เอาแต่ไม่ชุดนี้
อ่ะนี่นะคือนี่เป็น ทางแยกไปนี้นะ โอ้มีแต่ขี้นกทุกคน จะขี่นกขี่บิงนะ นี่ก็คือได้ยินเสียงเพิ่นมาเลยนะสองคนนะสิมาจากทางนี้นะ นะสิมาจากทางถ้ำนี่นะ เพราะว่าถ้ำนี่ฮะบ่ได้
จานนะ
เร็ว
หาอยู่เชื่อ
กว้างบ่
พี่เลอกว้างนะ
เออ
ไกลกันไกล
เข้าไปทางในนะ โอ้
กว้างเต็มเนาะ
แต่ว่าทางนี้ทางนี้บ่ได้ไปนะทางนี้แคบทางนี้ แต่ทางนี้
ทำเลิกเนาะ
กว้าง โอ้
ไปตรงทางไป ตรงทางไป
ทางนี้บ่ไปยังเดิน โอ้แคบโพด แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิบ่ได้พาทุกคนไปเลาะข้างในนะเพราะว่าเมื่อยเลย เลาะจากถ้ำนะฮะ คือข้านไปนะ ถือว่าเป็น ถือว่ายาวเติบนะ
นี่มองเขากันเนาะ
เออนี่ก็
เสือมองเขาแต่เก้า
โอ้ <laughs> แม่นสิบ่
แม่นล่ะ
เออ แม่นหากไม้อีกอะ หากไม้นะเหมือนมองแต่คืออย่าคือเส้นมองนะทุกคน
เอ๊ะมือไม่ไปดี
อืมทรงกับงาม
นี่ก็ในบิ่งที่ตีได้นะ คือมองนี่ก็ บ่ได้ซอยหยังพอปานใดนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ดโตทุกคน นี่นะทุกคนมื้อนี้ก็ นี่แหละเฮาได้ถ่ายให้ทุกคนได้รับชมกันนะแต่ว่า ภาพที่ว่าที่เฮาเข้าไปนะ บางจุดมันก็เหมือนๆนะเพราะว่าไพ่ที่เฮาถือเขานะมันใหญ่ มันใหญ่เลยทีนี้มันถือเข้าไปบ่ได้ ก็เลยใส่โคมหน่อยๆนะเนี่ย
จะจับเอาโคมกันยา
นี่แหละ ใส่โคมมันนี่เงี้ย มันเลยบ่ค่อยเห็นทุกคน นะ การจังได้ก็ถือว่าเฮา ได้มาตามที่เว้าไว้นะคือเฮาอยากมาอยากให้ทุกคนได้รับชมกันนั่นแหละ แล้วก็มาแล้วก็ เอาบิ่งเลยมันนี่ก็ บิ่งก็ได้ทั้งหมดก็สิบเอ็ดโตนะ นี่ก็ทีมงานนะมา นี่ก็บ่าวดาบ่าวจันแล้วก็อันนี้ก็ <laughs> นี่ก็บ่าวค่ำนะ มานำกันเลยนี่ ฮะทุกคน
เยอะ
เฮ็ดจังได้ก็เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเกิดว่าเฮาสิไปทางใดก็เดี๋ยวจัง ว่ากันนะ อัน แล้วก็ฝากติดตาม เนาะทุกคนว่าเฮาสิได้ไปหม่องใดอะนะ อ่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้แหละทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่